โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะฮะตอนนี้อยู่กับเหล่าแก๊งๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้เกม All Star มันอัปเดตใหม่นะทุกคนหลังจากที่มันบิดบิดบิดและก็บิดบิดบิดมานานหลายรอบนะทุกคนตอนนี้มันอัปเดต2ตัวใหม่มานะที่ตอนนี้ที่รู้นะมี2ตัวใหม่แล้วก็มี raid ใหม่1 raid นะฮะทุกคนก็นี่ฮะมีตัวลูฟี่ร่างเด็กนะฮะทุกคนนี่ฮะแล้วก็จะเป็นร่างต่อไปเป็นร่างตอนที่แบบโตขึ้นมาหน่อยนึงฮะแล้วก็จะเป็นร่างนิกะนะทุกคนถือว่าตึงนะฮะ และอันนี้ฮะ แล้วก็ตัวนี้เฟตันนะทุกคน เฟตันจากเรื่อง Hunter Hunter นะฮะผม เป็นตัวใน1ใน12มายานะ ก็คือเงามายา12ตัวนั่นเองฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เฟตันติด sunburn นะคุณผู้ชม ติด sunburn นะ ถือว่าตัวนี้มันเถื่อนอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าทุกคน ไปตรงไหนน้องน้อง
มาตัว infinite นะพี่
โอเค ไปตรง Infinite เนาะ ปึ๊บ Infinite ก่อนนะทุกคน ก็ตอนนี้เกมอัปเดตใหม่นะทุกคน ผมอัดสดๆเลยนะฮะเพิ่งแล้วก็สุ่มสดๆเมื่อกี้เลยนะทุกคน แล้วก็ได้มานะฮะ มีโค้ดใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวแปะโค้ดใหม่ให้นะ
ทางนี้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 
อ๋อเลยเลยเลย เลยเลยเลย อันนี้ลูฟี่ผมเวล130นะ แต่เฟตันไม่มีเวลนะทุกคน เพราะว่าไม่มีตัวอัพนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปลงพ่อเบเอาตัวมาอัพ โอเคทุกคนไป แล้วก็เป็น training เนาะ
ใช่
เอ้ยไม่เอา training ดีกว่า เอาเป็นธรรมดาแหละ มันจะได้ภาพสวยๆหน่อย
วิ่งเนี่ยวิ่งเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นแบบ เอาตัวปั๊มเงินไปได้ละ
เอองั้นเอา training ดีกว่า จะได้ไม่ต้องปั๊มเงินเนาะ
เออ
ไป มี2คนใช่ไหมที่จะมากับพี่
ไม่ใครซาซาวะ
โอเค งั้นไปกันเลยดีกว่า ไม่ใครทราบวะ
พี่เนี่ยฝนตก
อ๋อ บ้านโซนรับฝนตก
อ๋อ บ้านผมแดดเปรี้ยงเลย
โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตัวนี้มันโหดแค่ไหน เป็นยังไงนะครับทุกคน เตรียมพร้อมนะ คือผมว่าตัวนี้แม่งตึงนะ ผมว่านะสำหรับผมนะ
1 2 4 0
What the heck?
ตึงแน่ๆตัวนี้
ปอจริงเต็ก พิมพ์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 
โอเค
สรุปเองได้ลูฟี่ยังนี่
เอ้ยภาพมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะเนี่ยน้อง
ได้ลูฟี่
ยังบ่ได้ลูฟี่เลย
ใช่เปลี่ยนไปนิดนึงพี่
มันไม่มีแบบไม่มีหยึกหยักนะ
ใช่ใช่
ดีเลยคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม เขาปรับใหม่นะ ได้เงินเริ่มต้นมาเยอะเลย ไม่ต้องไปปั๊มเงิน หรือว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะ
พี่ผมเสกตัวให้ละ
โอเค เอาเราเริ่มที่เฟตันก่อนนะทุกคน อ่ะ แล้วก็เปิดเอฟเฟกต์นะฮะ ปึ๊บ เสกตัวยังน้อง
โอเค
ทำไมไม่เห็นตัวอะไรเลยวะน้อง
เนี่ยตัวมันก็ออกมาแล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงมันไม่มี skin ตัว
ถูกไหม
เห็นไหมน้องเป็นคนเดียวหรือเปล่า โอเค ทุกคนนี่ฮะ เป็นท่ามันนะทุกคน ท่าปล่อย เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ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 
ถ้าปล่อยหมัดยางยืดพี่
แอนิเมชันใช้ได้นะทุกคนไม่ใช่ไม่อันนี้รีวิวตัวเฟตันอยู่ โอเค
พีซัด
อัพต่อไปนะแล้วก็อัพต่อไปเป็นท่า back อะไรสักอย่างเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะเดี๋ยวมาดูกันนะ
โฮ
เฮ้ยตัวนี้โหดนะเนี่ยตัวนี้โหดเลยคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม
ทำอะไร
ค่าอัพก็พอได้อยู่นะฮะ
ไม่มีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ปึ้ม แอนิเมชัน smooth อยู่
แค่ AFK เฉย
อัพถึงขั้นนี้แล้วต่อไปก็เป็น Red Window นะทุกคนตันแล้วเหรอโอเค Red Window ถึงขั้นตันนะฮะ ปึ๊บ โอเคฮะนี่คือท่าของตัวเฟต้านะทุกคนต่อไปนะ เดี๋ยวเราเอา ลูฟี่ออกมานะครับคุณผู้ชมนี่ลูฟี่
ชื่อคุณไหม
ปึ๊บ โอเคนี่ลูฟี่นะครับคุณผู้ชมโคตรน่ารักอ่ะตัวเล็กมากนะฮะตัวจิ๋วเดียวเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมัดยางยืด อัปเกรดไปอัปเกรดไป ปึ๊บ อันนี้ต่อไปเป็น ท่าต่อไปนะคุณผู้ชม อันนี้รีวิวแบบรวดเร็วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวลงคลิปไม่ทันนะฮะ ปึ๊บ โอ้โหทุบท่อทุบท่อ อัพอีก ต่อไปเป็น
พี่ครับ
Saved by the Fort นะฮะ
เร็วมีของให้ปล้นอยู่
The Fed ครบแล้ว เป็นท่าอะไรเอ่ยดูกัน
พี่รีบรีวิวเลยมีของให้ปล้นอยู่เนี่ย
ปื้มโอ้โหทุกคนครับสุดยอดมากเลยทุกคนกัดหัวขาดเอ้ยกัดหัวใครขาดก็ไม่รู้นะ โอ้โหนี่มันท่าแชงคูดมาช่วยนี่หว่าเฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะน้อง โอ้ทุกคนเลยทุกคนชอบโคตรดีกว่าน้องทุกคน สุดยอดมากทุกคนนี่ฮะคือตัวที่จะมาในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดมาแล้วมารีวิวให้ต่อนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะฮะขอจบเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบกดไลค์ชอบมากก็กด sub นะทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับผม